ชายผู้ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่คลั่งไคล้ในการเล่นซูก้า เขาสามารถเล่นซูก้าให้สามารถชนะได้ทุกตัวในเกม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่มูลาด florentino ฉีเรียวมะ omen หรือตัวละครอื่นๆอีกมากมาย และวันนี้เขาจะต้องใช้ทักษะในการเล่นซูก้านั้น ในการตามล่าเงินรางวัล ห้าร้อย บาท มาดูซิว่าเขาจะสามารถทำได้ไหม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมในคลิปกันเลยดีกว่านะครับ
หมีคิวละห้าร้อย
กับซูก้าของไมอามี่
ไอ้น้องพูดจริงปะเนี่ย
<coughs> Donate ห้าร้อย
ต้องกบต้องกบต้องกบเราเล่น combo อุ้ย
ขอเล่นด้วยเกมนึงได้ป่าวครับ
ตาหน้าว่างหนึ่งน้องตาหน้าว่างหนึ่งเดี๋ยวโลมพักพอดีเลยว่างหนึ่ง อ่ะมายังมายังเออน้องโลมเยี่ยมมากอ่ะมาครับ
หกเจ็ดหกแปดหกศูนย์
คนนี้ป่ะ อ่าใช่ครับอ่ะลุยเลยลุยเลยหนึ่งตาครับน้องเขาเป็นเมนอะไรนะอุ้ย
อ่า
เฮ้ยเดือดอยู่นะเดือดอยู่นะโอ้แล้วตำแหน่งโลเหมือนกันด้วยเฮ้ยเดือดอยู่นะเดือดอยู่นะ
นี่กูต้องเล่น roam จริงๆสินะสวยเอางี้นะครับทุกคนหลังจากที่เราเข้าไปในเกมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะโยน challenge ให้เขานะครับผมคิวละห้าร้อยบาทมาดูกันนะครับว่าเขาจะคิวได้กี่ตัวอ๋อผมจะเลือกเป็นซูก้าด้วยนะครับทุกคนจำกระหม่อมแนวทางการเล่นซูก้าใน rank Supreme หกสิบห้าดาวพี่เบส
ตีสองสิบเจ็ดนาทีแล้วครับ เกม อะไรดีนะ อะไรดีนะพี่เบส หมี อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขยี้ตาแป๊บนึงพี่ขยี้ตาแป๊บนึง
ตาคุณเป็นอะไรอ่ะ
มองเห็นไม่ชัดแค่อักเสบนิดหน่อย
หมีคิวละห้าร้อย ก็คือสิบตัวก็คือห้าพันอ่ะนะ น้องพูดจริงปะเนี่ย
ผมชงให้ตัวละห้าสิบโอ้โหมีนี่ด้วยมีหัวกันด้วย
น้องพูดจริงปะเนี่ย
เพิ่มกฎอีกข้อหนึ่งด้วยละกัน
แต่ต้องชนะ
<laughs> เดี๋ยวมันจะง่ายไปครับจะติดคิวจะไปถาโถมเกินไงโยนเกิน มาแล้วซูก้าย่ำกระหม่อมอุ้ยผมลืมสับครับผมตอนแรกผมว่าผมอยากจะลองขอแบบเล่นคาเฟนงคาเฟนี่อะไรอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรครับเป็นตีมี่ก็ได้ครับผมก็มาดูกันนะครับว่าเบสเนี่ยจะสามารถทำได้กี่คิวในเกมนี้นะครับผมและจะชนะไหมนะครับเอาจริงๆต่อให้แพ้ผมก็จ่ายนะแต่แบบผมก็พูดไปงั้นแหละครับจะได้ตั้งใจเล่นไงเดี๋ยวโยนเกิน นี่ไงไม่ได้ด้วย
น้องพี่ตื่นเต้นว่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้นครับแค่ตั้งใจเล่นครับผมแล้วก็คิวให้ได้เยอะๆครับแต่อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะเจอฟอร์เรนอยู่เลนบน
ฟิกเกอร์ย่ำกำหม่อม น้องห้าร้อยแรกน้อง
เฮ้ยมาแล้วห้าร้อยแรกมีการส่งบอกก่อนด้วย
ห้าร้อยแรก ห้าร้อยแรกน้อง
มาแล้วว่าห้าร้อยแรกโอเคครับพี่ชายจัดไปครับผม
โอ้ย
นี่ไง เชียร์ที
สอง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 
นี่ไงชุบก่อนเลย
สวยน้องสวยน้องเราต้องชนะด้วยนะเอาเลยน้องเอาเลย
โอ้ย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 มันจะเอาผมจริงมันจะเอาผมจริงไหวปะน่าไหวปะน่า
เมื่อกี้พี่อยากได้เปต้านะคนดูแต่ได้มาเป็น assist แทน คาเฟ่ขึ้นหน้า
แปลกๆว่ะ บิโลบิโลบิโลไวโอบิโลอ้าวอย่างนี้โดนดิ เปิดตาสตันไปอีกหนึ่งตัวเรียบร้อย
ยำกำหม่อม
ไปให้สุด
เราตันให้พี่หน่อย
ตันให้แล้วครับ ชุบให้ด้วยครับผมชุบไม่ทันเยี่ยว
เออสวย ดูไม่ทัน
ไม่นะ
ไม่เป็นไรสวยมากน้อง
ออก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  หนีเร็วพวกเรา
ให้ ให้ให้คน challenge ปั้นให้ <laughs> คือจิตใจผมนี่มันต้องขนาดไหนวะเนี่ยก็คือคนจ่ายนั่งปั้นคิวให้ผมอะ
เออจริงแต่เมื่อกี้ต้องทำให้วะงงเหมือนกันชุบทันนี่สวยแต่ผมว่าชุบทันก็ตายอยู่ดี
ตลกว่ะ แบบเขาเรียกกันนะจะได้แบบเดินเกมต้นเกมแบบนี้ส่วนใหญ่จะไม่ได้สกอร์นี้เลยนะ อันนี้เพื่อนต้องช่วยมากๆแล้วเพื่อนต้องมาประคบประหงมเลนผมด้วยนะอันนี้บอกก่อนเลย
อืม อืม solo queue
โอ้ยไม่ได้ โอ้หิวคิวจัด
หิวจริง
อยู่คิว
โคตรหิว
เออเบสว่าเบสสามคิวพอแล้วดีกว่าเบสตั้งใจเล่นดีกว่าวะ
อ่าก็แล้วแต่นะ
คิวจะแพ้น่ะผมไปกันล่างก่อนนะ
ไปเลยไปเลยไปเลยครับไปเลย
เข้านะล่างเข้านะ ผมตั้งใจเล่นก่อนดีกว่า
โอ้โดนได้ว่ะ
โอหมิงต้องรอเบสมีของนะเดี๋ยวเบสเหยียบให้นะเป็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
เกิด
ก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเพื่อนหุ้ยไม่ดีแล้วเพื่อนไม่ดีแล้วเพื่อน
เอ้ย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 ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย Elandorr กูดัน
ดีแล้วเพื่อนช็อตนี้ โอ้ยเพื่อนแย่แล้วเพื่อนต้องรอดนะเพื่อน
Elandorr กูดันมันไม่กลับไปกันด้วย
ต้องรอด Elandorr กลับไม่ได้นะจำเป็นจำเป็นต้องกลับเพื่อน
จะวัดเลยเหรอเฮ้ยไม่ได้เกินไป
รอแต่พี่ว่ามันต้องกลับว่ะมันยากเกินไปว่ะ
จะสองหนึ่งเลยเหรอ
มีอะไรเล่นปะ มีฟิกนะมีฟิก
มีฟิกเอาดิยำกระหม่อมไหมล่ะ ถึงหลังแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เหมาะว่ะน้องชาย
วิโอ้โหแปลกแปลก
ไม่เหมาะว่ะอย่างงี้
แปลกแปลกจริงไม่เหมาะจริงโอ้โห
มีซีฟู้ดป่ะน้อง โอ้ซีฟู้ดป่ะน้องโอ้โห
โอ้โหโอ้ย
โอ้โหเรียบร้อย
โอ้ ไม่ได้สักแดงเพื่อนซีฟู้ดเลย โอ้
โอ้โหแพ้ด้วยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะถามเขาครับว่าจะเอาเทคนี้เลยไหมหรือจะรีอีกรอบ
โอ้ บุญมีแต่ว่า โอ้โห บุญโอ้บุญมีตะกำบัง โอ้โหเจ๊งจัดเลยเพิ่งมารู้ตัวอีกทีว่าหิวคิวไม่ได้แล้วก็สายเกินไป
พี่จะเอาเกมนี้เลยไหม
เออหิวคิวเกินเล่นไม่เป็นมาโค
พี่จะรีไหมแล้วแต่น้องน้องให้โอกาสพี่ก็สุดพี่ก็เอาอยู่แล้วถ้าน้องให้พี่แก้พี่ก็แก้ อ่าน้องให้แก้พี่ก็ลุยอ่าก็เอาพี่ก็เอาหมดแหละพี่เพื่อครอบครัวเพื่อหมาแมวอยู่แล้วพี่เอาหมดอ่ะ
อาได้แต่ผมรู้สึกว่าสามคิวมันน้อยไปไงแล้วมันก็จบไวนะครับผมเพราะฉะนั้นผมให้โอกาสอีกหนึ่งเกม
น้อง่เทท้าพี่ก็พร้อมแก้มือแหละ คือตอนนี้ต้องปรับสไตล์นะครับคือตอนนี้ต้อง
ประมาทไปเยอะเลยผมอ่ะจะเอาแต่คิวนะแบบไม่ฟาร์มไม่อะไรเลยนะจะรอย่ำลาดอย่างเดียวอะไรเงี้ยอันนี้พูดจริงเลยผมไม่ฟาร์มไม่อะไรไม่ทำเลนอะไรทั้งนั้นอ่ะ
นี่เลย
เอาผมว่าเข้าใจอ่ะมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่น้อยๆอ่ะอ่า
ชนะแน่เกมเนี้ยผมบอกเลย
คิวละห้าร้อยโอ้โหถ้าเขาจะมาแบบมันก็ต้องจริงจังมันต้องเอาจริงหน่อยโอ้โหฝั่งป้าก็ดับตัวอย่างจะ pro league เลยอ่ะ
เอา pro league เลยมั้งเพื่อน
โอ้โหแม่งซิฟฟอร์เรน เล่นกันเองเลยนะครับ
เพราะว่าเราลืมไปเว้ยว่าเราต้องชนะเว้ยตอนแรกอะผมจะเอาแต่คิวอย่างเดียวเลย
คิวดีใจเว้ยสุดท้ายแพ้
อ๋อ เชื่อผมลืมไปนี่หว่าว่าเงื่อนไขคือเขาต้องชนะเว้ยเพราะว่าเกมเมื่อกี้จะไม่นับอยู่แล้วแต่ใจผมอะคือแบบยังไงก็จะให้ไงเออผมก็ว่าทำไมน้ำเสียงเขาดูแบบเศร้าๆนะครับผมเพราะว่าเขาคิดว่าเขาไม่ได้เออผมก็ลืม
เอาแต่คิวอย่างเดียวโอเคเพื่อนเราจะแก้ไข
ไปแล้วครับเกมนี้น่าจะคิวได้เยอะอยู่ผมดึงเกี่ยวมาให้รัวๆแต่จะเหนื่อยแค่ซิปนั่นแหละประเด็นอะขออนุญาตออกรองเท้าแล้ว cooldown เลยแล้วกันนะครับเจอได้จัดไปครับผมเจอได้ มันเล่นแน่เลย ต้องดึงออกขวาวะ ช็อตนี้มีโอกาสแพ้ได้ฟอร์เรนมาก่อนเอ้ยเบสมาเบสมา เบสมาโอเค เบสมาแบบนี้ดึงไวโออีกหนึ่งทีเบสมีคิวไหมจ๊ะไวโอเลตจ้ะ นี่จ้ะ ยังไงจ๊ะ ดูดเบสเบสจะคิวไหมเบสจะคิวหรือไม่เอาเบสเบส เบสเบสจะปล่อยอย่างนี้เลยเหรอเบสดึงให้นะเบส stun ให้ยังไงล่ะเบสมันปาดอกแล้วเบสนี่ไงกี่คิวแล้วอ่ะหนึ่งคิวเองเหรอวะเอ้ยมาดิเอ้ยก็ได้ดิแล้วเล่นเงียบเกินสงสัยเกมเมื่อกี้หนักหน่วงเกมนี้ก็เลยเอาจริงซะหน่อย ว้าคิวที่สองมาแล้ว ดึง ฮิว โอ้โหสี่ stack ฝากเก็บด้วยเพื่อนโอ้โหเดี๋ยวกูตายให้โอ้โหไม่ได้ตายคนเดียวมาตายถึงคู่ โอ้โหกิ้งมาเป็นล้านโอ้เฮ้ยใช่เหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่พอ ulti ฮึบฮึบ เอ้าดึงโดน ดูด solo queue บ้านกูโดนเอ็นละ
โอ้โห ไม่ไหวว่ะแพนด้ามันเล่นยากจัดเลยว่ะโอ้ย ว้าโอเคขอบคุณน้องไม่มีดูนไม่มีดวงเลยว่ะ
เออไม่มีดวงเลยว่าอะไรวะเนี่ยโอ้โห skill ก็ไม่ได้
เฮ้ย
สเกมก็ไม่มี
ผมเต็มที่แล้วมันไม่มีจังหวะเลย
อ่ะเกมสุดท้ายอ่ะพี่
อ่ะพี่เกมสุดท้ายแต่ผมขอ carry อ่าดิเอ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 าดิ
อย่าให้มี
เอาเองจะเอาแพนด้าจริงๆเหรอ
ครั้งที่สาม
แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
เองจะเอาเองจะเอาแพนด้าจริงๆเหรอ
เอาอันนี้คือ
อุ้ย
ไม่มั่นใจแพนด้าเหรอครับ
ฟาร์มแบบเจ็ด
เดี๋ยวเกมนี้ผมไปสำรองแบกไว้เลยดีกว่าเดี๋ยวผมเล่น carry ให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแพนด้าเลยแพนด้าเลยไม่เป็นไร
เพราะว่าผมเล่น sup แล้วเพื่อนเล่นยากให้คนอื่นเล่นให้ดีกว่า
ผมขออีกรอบ
ไปไปน้องไอ้น้องที่ challenge น่ะน้องไหวป่ะอีกเกมหนึ่งน้องที่ challenge น่ะไปกดสามกับพี่ดีกว่าไป
หนีไปกดสามเฉยวายครับอ๋อคือเบสที่ว่าทุกๆเกมที่เจอนี่คือโดนดักอยู่นะแต่ผมว่าเกมนี้เราชนะครับผมเพราะผมไม่ได้เล่น
อยู่นั่นแหละ
sup แล้ว
แพนด้าจะโดนโต๊ะจีนไหมเนี่ยผมก็โดนตลอดนะเท่าที่ผมจำได้อะ มีตาไหนไม่โดนนะ
อืม ไม่โดนละมั้งเกมนี้เจอมาจ้าโอ้ยแต่อาจจะหนักกว่าฟอร์เรนก็ได้นะครับผมว่าถ้าเป็นผมเล่นแพนด้าเนี่ยเจอฟอร์เรนผมยังโอเคนะแต่ถ้าเจอมาจ้านี่ผมพอเลย
ทำ safe สุดๆแล้วเพื่อให้มีของ
แม่งยาก
เฮ้ยดีกว่าไม่มีคน challenge เว้ยคนดูเชื่อผม
จริงครับจริงเห็นด้วยครับ
ไม่ดีที่สุด
เบสดิวะเออคนดังอ่ะ
ไปยากอะไรก็แค่ชนะหนึ่งตาเอง แค่ชนะหนึ่งตา
เวลาผม stream ผมยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยกิจดิวะอะไรเงี้ย
หรือผมต้องเล่นบ้าๆเลยวะอยากไม่เอาหนามบกวะเพื่อน
ใช
ไหวนะ wave แรกอะไอมาจ้าเนี่ย
่ต้องเล่นแบบบ้าๆครับผมเหมือนเกมแรกอะทำดีแล้ว แล้วมันหายไปไหนวะไอ้คู่บนเนี่ย
tulen เราเข้าบูเขา tulen เราเข้าบูเขาตอนนี้มาจ้าไปมาจ้าไป
โอเคคีล่าอยู่นี่ครับผมมาทำอะไรอะ มาบูดเหรอฮะ เอานกเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมามาเพื่อนมาปิดได้นะข้างล่างลึกจัดข้างล่างลึกจัดน้อง
ใช่เหรอเขาจะเอานกเล็กตัวนี้เหรอ
จัดลึกจัด
ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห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 ดูเอ้ยไอ้แก๊กจะกินอะไรอ่ะ
โจะโจะ
อันนี้แก๊กจะกินอะไรอ่ะ
โจะโจะโจะมาเด
พี่ใส่ใส่ไหวปะมาจ้าถ้าเองเชื่อมพี่แบบเนี้ย
เป็นแครี่กดได้แล้วครับเลือดแบบนี้เฮ้ยผมว่าเคลียร์สี่ไว้ดีกว่าครับ
มันห้าวจัดเดี๋ยวรอพี่มี ulti เองเชื่อมน้ำเกลือพี่ไว้นะ เองเชื่อมั่นในแพนด้าอดีต
เชื่อมน้ำเกลือ
top หนึ่งไหมล่ะ
เกมนี้เขาดูพูดเยอะนะเนี่ย
ถ้าเองเชื่อมั่นในตัวพี่เองเชื่อมสายน้ำเกลือไว้
เออเชื่อมสายน้ำเกลือไว้ไม่ต้องเลี้ยงอะ carry อะจริงครับ เลี้ยงหมีเลยเลี้ยงหมีให้อ้วนขุนให้อ้วนแล้วมาแบก
แต่ตอนนี้เวลพี่ไม่สี่
เกมนี้ผมต้องแบกครับ
เวลมันต้องลูกบ้าวะน้องเกมเนี้ย
จริงครับผมจริงต้องหันมาเชื่อมผมละตอนนี้
ได้มังกรผมก็มี ulti อ่ะถ้าไม่ได้มังกรผมก็ซีฟู้ดอ่ะ
ซีฟู้ดซีฟู้ดไอ้เหี้ยฟรีไฟก่อนละกูแม่งนานว่ะ เฮ้ย อุ้ยน่าลำนะแต่น่าจะมั่วเหมือนกันช็อตนี้ถ้าลำมั่ว
เฮ้ยน้อง โอ้
ไปเลยแล้วกันต้องไปแล้วว่ะ
ย ยำกำหม่อม นิดเดียวน้องนิดเดียวนิดเดียว
เดียวน้องนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวฮายาฮายาฮายา
เดียวฮายาฮายาฮายา
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้เชี่ยทหารตีมันดึงวิญญาณเข้าครับผม
มามามาห้าร้อยแรกห้าร้อยแรกมามามาแต่ตังตามพันกว่ามามา
อ๋อยังมีตานทวงตังด้วยนะ
ไม่ใช่เบค พี่ฟิกเกอร์เข้าไปดูดน่ะไม่ใช่
เจเจเจทวงตังก็ทวงตัง
ผมสี่เมื่อกี้คือหมดตอนดูดด้วย
จริงครับเราไม่ได้ก่อนไง
เพราะ damage มันจะพอตอนแรกอ่ะ
หมิงก็ไม่ได้ลิงก์ผมด้วย
โห
solo queue ไป
นิดเดียวน้อง
โอ้โหนิดเดียวน้อง
ไม่เป็นไรได้ป้อมบนอาจจะแลกกับป้อมกลาง
เขาให้โอกาส ผมไม่ได้ไปขอครับน้อง
นะให้ป้อมให้ด้วยอะกูทำให้ขนาดนี้ละอะทีมทำอะไรไหมค่าก็ค่าให้ป้อมก็เอาให้แล้วนะครับ
เขาให้โอกาสแสงอ่ะพี่ไม่เคยหิวแสงแบบน้องละกันอ่ะ
สี่ศูนย์เลียววะช่วยบนหน่อยได้ไหมวะ
น้องเองไปทำงานเองไปทำงานเองไม่เอาตังค์เหรอวะน้องโอกาสมาอย่างนี้เอง
โดนปะวะโดนวะเฮ้ยกีฬาตีหมดครับ
ไม่ลองหน่อยเหรอวะน้องเขาให้โอกาสอ่ะ
เอ้าลิงไม่โดนนี่โดนนะเนี่ย
พี่เห็นเองไปทำงานเองไม่เอาตังค์นะ รอดูนะ เองรวยจัดเลยดิไม่เอาเลยดิชาลง challenge ไม่เอาเลยดิ
สวย เออมันเลี้ยงผมตั้งแต่แรกก็จบแล้วเล่นกับผมชนะโอ้โหยำกระหม่อมโอ้โหโอ้โหเฮ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
เศรษฐีจัดเลยงั้น โอเคผมช่วยเขาผมไม่รอด เรื่อง น้องเอาเลยน้องเอาเลยน้องจัดการเลยน้อง
ไม่ทันว่ะพี่
นิดเดียว
นี่ได้นี่แทนนี่จะดาว
อืมแต่ว่าตอนนี้แต่ว่าตอนนี้แบบตามนิดนึงนะไม่เยอะไม่เยอะ
ต่อ
สวย
อ้าวติดเลสนะนี่ อุ้ยเปิดตา เอ้า โอ้ ไม่ทีม
มันสี่ตังผมน้อยกว่าแก๊กอีกโอ้ my god
ใจเย็นๆเล่นดีๆ
ตายมาตอนนี้ผมเล่นแบบบ้าๆนะสองตามนะกีรัดกลุ่ม ตาแรกหิวคิวตาที่สองแบบรัดกลุ่มก็ไม่ไหวตานี้ผมลองเล่นแบบบ้าๆนะเผื่อมีจังหวะแบบ
โอ้โหยังลาดกูได้ ลำเลยแล้วกันไม่เจอเวฟครับ
ขายนะ
ฝากค่าต่อด้วย ต้องได้นะ <laughs> ร้อนร้อน ไม่ได้คิวร้อน อยากได้คิวมากๆข้างบนสองหนึ่ง
คอส
ตรงกลางน่าจะรับไหวผมสปีดล่างเลยแล้วกันครับรวยจัด น่าจะกลับมาล่างอย่างน้อยตัวหนึ่ง
นี่คุณคุณใจได้ใจผมมากมานะคอสเพลงเนี้ย ตังเท่านะเว้ยตังเท่านะเว้ย ฮายาโดนปิดว่ะ
โอ้ต้องล้างแล้ววะ
ต้องรีบเคลียร์กลางไว้ละฮายากำลังโดนปิด
โอเคจ่ายเลยแล้วกันครับอย่างน้อยต้องไม่โดนขัดเวลาในการฟาร์มผมว่าเขาวิ่งเข้าขวาลาบิวตัวเดียว อันนี้ฟิกแล้ว อ่ะพาให้
กีฬาอยู่เรสกีฬาอยู่เรส อยู่เรสนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วไม่เป็นตาย ต่อเว็บกูด้วยเพื่อนกูตัวแบกนะเว้ย
เมจะตุยโอเคโอเค แปดนะเว้ยเพื่อนดักแปดนะ
ก็ดักแปดเนี่ยพี่ตีเลยพี่ตีเลยเออ นั่นแหละ
โอ้ย น้องรักใส่น้ำเกลือ
เฮ้ยปิดล่างแบบนี้ เอ้าผมต้องไปบนเหรออ๋อ
ต้องโผล่ว่ะพี่ต้องโผล่แหละพี่โผล่ตีล่าง
เห็นปะวะ
แกไม่รอดแน่
ไม่รู้ซัด อืมสวย
คลิปล่างมานะเว้ยน้องมี dark เลยนะข้างล่างอ่ะ
อ่าอ่าอ่าแต่กลาง ผัดกลางก่อนนิดนึงก็
ของล่างมีของด้วยนะเว้ย
บนก็เล่นได้ล่างมันไปเยอะแล้วเอาบนดีกว่าเราใช้ดักใหญ่ล่อล่างไง
ไอ้ว่ะน้องเรา dark เข้าอ่ะน้องชายเมื่อกี้
แล้วเราก็ไปเอาเลนบนไง
dark มันแบบเราหน้ามาคุมเนาะ
นี่ไง
ไปเลยอ่ะมันเคลียร์คลองเราละ
ผมจริง ขอบัฟได้เปล่า สวย กลางต่อ
เพื่อนโดน
กูไม่ตายกูไม่ตายมันจะอันติปิดกูโอเคกูไม่ตาย
โหไม่ดีไม่ดีไม่ดีเรากำลังจะซ้ำรอยเรากำลังจะซ้ำรอยน้อง
สถานการณ์กำลังจะซ้ำรอย
จริงครับจริง ยาป้อมกลางก็ไม่ได้เลือดเหลือหกสิบเฮ้ยโอเคเพื่อนรีให้สวยเลย กีฬาน่าจะมา เด solo queue กี่ kill อะสองสามสองโอเค
น้องเต็มกราฟเลยน้อง
วิ่เหลือฮิตเดียวเหลือไว้ทำไมวะ สองหนึ่งไหวนะข้างบนอะผมเล่นคนเดียวได้อะชิวๆ Purify save อยู่
ฟิกเกอร์ย่ำกำหม่อม
โอ้โหตัวเดียวอ่ะน้อง
โอ้ยอันนั้นเพื่อนหนึ่งคิวเลยเหรอเกินไปครับพี่ชาย
โอ้ ยตัวเดียวอ่ะน้อง ฟิกเกอร์ย่ำกำมอม
เยสเท่ฟิกเกอร์ยำกระหม่อมวะ
ให้ตัวเดียวว่ะ
ก็คือจะเอาให้ได้อ่ะ อันนี้เรียกว่าหิวนะ เพราะว่าเกมเรานำนะครับการทำแบบนี้ทำให้สมดุลเกมแบบว่าเอ็นไปฝั่งเขานะ
สามแต่ได้หนึ่งว่ะ
ซึ่งไม่ใช่ผลดี
ดูดรอนะดูดรอนะฟิกดูดนะไม่มีใครซ้ำไม่มีใครซ้ำสวยครับไม่มีใครซ้ำครับ tulen
อ่ากูตีก่อนคนเดียวด้วย อ่ะ มาเด
อ้าวเอาละครับจังหวะนี้ counter attack ครับเอาเอาเขาเสียสองเปล่าอย่างนี้เขาเสียหนึ่งเขาเสียหนึ่งเขาเสียสามเอาเอาเอาจบกลางจบกลางกลางไอ้ลาวิวลาวิวนิดเดียวสวยเอา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสองไปแล้ว slow stamina หมดทำไม โอ้โหเอ็นได้
ยังไงเอา
เอ็นได้ เอ็นได้
เอา
เอายังไง ยังไงสาม kill execute ไหมเออ
ยำกำหม่อม
อย่างงั้น เออมันต้องผม carry จริงๆว่ะท่านผู้ชม รวมสามเกมนี้ได้กี่ kill ครับเนี่ย เกมนี้ได้สามป่ะ ถ้าสามก็พันห้าดีใจ ดีใจ <laughs> เอ็ม วี พีของผมครับ
เอาจนได้
เกมนี้ผมทำเยอะจ้า เกมนี้เอ้ยสี่ตัว สองพัน บาทครับผม สกอร์จบเกมดิ อืมก็ damage ก็ใช้ได้ครับสำหรับแพนด้า rank นี้ ไม่แย่ไม่แย่
ขอบคุณมากน้องรักพี่เออ
ขอบคุณมากน้องรักพี่ ขอบคุณเช่นกันครับพี่เบส
ขอบคุณสำหรับ challenge นะครับน้อง
เรียบร้อยครับผม อ่ะไหนมาดูดิสามเกมนี่เบสฆ่าไปเท่าไหร่นะครับผม เกมแรกนะครับฆ่าไปสามเกมที่สองฆ่าไปสองเป็นห้าเกมที่สามฆ่าไปสี่เท่ากับว่าสามเกมเบสฆ่าได้ไปเก้าตัวนะครับผมเก้าคูณห้า สี่สิบห้าก็คือ สี่พันห้าร้อย นะ จริงๆเราควรจะจ่ายแค่เกมล่าสุดเกมเดียวนะครับ แต่ว่าผมอยากทำให้น้องเขาตกใจนะครับผมด้วยการเอา ไอ ดี กิตงายไป donate นะครับผมเดี๋ยวมาดู react กันนะครับว่าเป็นยังไงอันนี้ผมก็จะเอา YouTube กิตงายไปเม้นเลยนะครับท่านผู้ชม สี่ห้าศูนย์ศูนย์ โอเค พี่ก็เต็มที่แล้วว่ะน้อง
จริงบิดอะไรไม่ไม่บิดน้องเขาไม่น่าบิดมั้ง
โอ้โห คือจะบอกว่ากูส่งไม่จริงว่างั้นเถอะ นี่ โดเนทแล้ว
พี่ก็เต็มที่แล้วน้องเอ้ยสี่พันห้า
งงอะไรอ่ะ ก็สามเกมรวมกันไง คิดว่าจ่ายเกมล่าสุดใช่ไหม
คือพี่กิตเหรอเอ้าคือพี่กิตมาทำคลิปเหรออย่าบอกว่าเมื่อกี้คือพี่กิต
ไม่ใช่พี่กิตแล้วจะเป็นใครล่ะครับ โอ้โห โดเนทให้ สี่พันห้าร้อย ขนาดนี้
โอ้แล้วผมเล่นอย่างเออเลยผมไม่รู้ผมหิวตังค์
<laughs> นี่แหละ คนหิว พี่เข้าใจน้อง
ผมว่าน่าจะเป็นพี่กิตเพราะว่ามัน timing มันได้มากครับพี่ขอบคุณมากโอ้โหผมนี่คือครั้งแรกเลยนะครับผม stream เกมมาห้าปีนะครับแบบขอบคุณมากครับพี่ผมผมแบบนี่คือครั้งแรกเลยครับที่ที่พี่กิตมามาแบบโอ้โหมาเล่นกับผมนะครับเป็นเป็นบุญมากครับพี่
เอาไปเบสซึ้งเฉยเลย เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับการปลอมตัวกับการเล่นสตรีมเมอร์นะครับผม โดยเฉพาะน้องเบสไมอามี่นะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยผม อยากให้ผมไปโยน challenge ให้ใครต่อก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าคนต่อไปที่ท่านผู้ชมเลือกโดนแน่นอนนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
เรื่องจริงเหรอเนี่ยนี่เรื่องจริงเหรอเนี่ยคือถ้าถ้าผมรู้อ่ะผมก็จะ ผมก็จะเล่นดีๆแต่ผมก็ดีใจที่พี่เขามาแต่พี่เขาน่าจะโหพี่เขาดังจะตายเขาแวะมานี่ก็น่าจะเสียเวลาพี่เขามากแล้วอ่ะสามเกมอ่ะน่าจะเสียเวลาพี่เขามากๆแล้ว